มาน้องวุฒิมา
เนี่ย ครับขึ้นเข้าลงเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่กล้าไปลงไปข้างล่างที่แต่ว่าก็โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปเลยวิวจุดชมวิวเกาะช้าง
แต่ครึ่งทาง ครึ่งทาง นี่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 แหละ
ตรงนี้จุดชมวิว
เอาแล้วกระเป๋าคิงอ่ะ
ไก่แบ้
ให้แก
ไก่แบ้ไปตรงนี้พี่
ใช่ไก่แบะ
เดี๋ยวพาไปเลย
นี่ไงตรงนี้อ่ะให้ดูตรงนี้ก่อน นี่แหละชื่อเขาอ่ะ เกาะนั้นมีคนอยู่ไหมไม่รู้ อันนั้นเขาเรียกว่าเกาะอะไร
เราไปถามที่ จุดยัง
นี่ไงถามพี่คนนี้
นี่เลยนะจุดสวยไหม
นู้นจุดชมวิวไก่แบ้น้องวุฒินี่ไงตรงเกาะตรงนู้นเห็นไหม น่าจะไม่มีใครอยู่หรอกแต่ว่าไปได้น่าจะเป็นเกาะส่วนตัว
แล้วของเรานะครับแต่ของเราก็นู่นนะอยู่ลั่งไปเลย นู่นลั่งไปนู่นเลย
แต่เราอยู่นู่น อยู่เป็นอ่าวอ่ะ
แต่ที่เราอยู่รู้สึกว่าเห็นอยู่นะ ที่เราอยู่เห็นอยู่ตรงเนี้ย
มันก็น่าจะเป็น
มอง
พื้นดินนะเนาะเป็นเกาะอ่ะ
แต่ไม่รู้คนอยู่ป่ะไม่มี
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณกินกาแฟเห็นไหมจุดชมวิวไก่แบ้เห็นปะ นั่นน่ะนี่ตีต้นเลยนะผาอะไรนะ
ไอ้ ยันผา เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆปีวุฒิ เดี๋ยวเนี่ยมาเดินทางกันต่อแล้วไปกิ้งไปกินในวันเย็นเนอะ
เออ
กินวันเย็นหายปั๊บจะกินวันเย็นทันที
<laughs> นี่มันอยู่นี่ ส่งมาได้นะไปรษณีย์ไทยอยู่นี่
นี่ไปรษณีย์ไทยก่อจาง